โชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 1-15 มกราคม 2566 จะเป็นอะไรกันบ้างก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 1-15 มกราคม 2566 จะเป็นอะไรเป็นการ random เนาะใครคิดว่าใช่และใครคิดว่าจะเชื่ออยู่ฟังด้วยกัน ใครไม่เชื่อ ใครรู้สึกว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ นี่น่าจะไม่ใช่คำทำนายของคุณอ่ะมาดูพลังงานกันค่ะ ว่าเรื่องโชคดีโอ้หล่นมาเลยนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว้าวต้องบอกเลยนะคะความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 1-15 มกราคมนี้นะคะ ใครที่เพิ่งไปไหว้พระขอพรสวดมนต์ข้ามปีทำอะไรดีๆมานะคะ ใครที่เพิ่งไปไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะสิ่งใดที่คุณขอไว้พรใดที่คุณไหว้ไว้ใครไปบนบานศาลกล่าวมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวสิ่งที่คุณขอไว้มีโอกาสสำเร็จสำเร็จส่งผลค่ะ นะมีโอกาสเหลือเกินว่าสิ่งที่คุณหวังคุณปรารถนาคุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาประทานพรให้กับคุณได้สมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาเร็ววันนี้เลยนะ 1-15 มกราคมจะมีสัญญาณดีๆอะไรบางอย่างให้รู้ว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณขอพรไว้มันจะสำเร็จสำเร็จผลแล้วนะนอกเหนือจากนี้ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ความโชคดีของคุณคือคุณจะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มากๆนะติดขัดตรงไหนนะปรึกษาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะติดขัดตรงไหนปรึกษาผู้ใหญ่ได้เลยผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะ หรือผลักดันชีวิตคุณให้เจริญก้าวหน้าเติบโตนะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสที่จะได้อะไรตามที่ คุณคาดหวังนะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันเต็มที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนนะทำให้คุณสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการนะ ใครทำธุรกิจนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาทำธุรกิจกับคุณนะใครทำงานผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตามอบงานสำคัญงานพิเศษและก็ผลักดันให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากและใครที่มีความรักอยู่นะต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่นะจะ เขาเรียกว่าผลักดันนะเอาใจช่วยให้คุณสำเร็จสมหวัง